รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำกิจกรรม 5 สอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก่อนและหลังทำจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะ และในลำดับนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.สทคนะคะ ท่านผอ.มัทุรสชีช้างนะคะ มากล่าวเปิดกิจกรรม 5 สอนในครั้งนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนเชิญครับ
สืบเนื่องจากที่เราเคยทำ5 สกันมา2 ครั้งเนาะใช่ไหมตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆเพราะว่าสิ่งที่เห็นตั้งแต่เดือนแรกที่มาหรือก่อนที่มา อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยมองมาฝั่งนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันก็เป็นที่มาของการ ทำไมจะต้องจัดการทำไมผอ.มาปุ๊บถึงพูดถึงเรื่อง5 ส จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างที่ เชื่อว่าที่ยืนอยู่ณขณะนี้เนี่ย มากกว่า 50% รู้ว่า5 สคืออะไรแต่อาจจะจำได้ไม่หมด หลังจากที่เรา บอกเรื่องนี้กันมาหลายๆครั้งณขณะนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายนะคะ ในที่ประชุมกรมด้วย พวกเราได้ฟังไหมใครที่ฟังถ่ายทอดทางระบบอินทราเน็ต หนูได้ยินไหมคะผู้บริหารสูงสุดของเราพูดชัดเจนนะ ว่าให้ทำ5 ส โดยเอาสำนัก นี้สทคเนี่ยเป็นตัวอย่างใช่ไหมตัวอย่างที่จะเก็บทุกอย่างเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายถึงว่ากระบวนการ5 สของเราต้องเข้มข้นและสม่ำเสมอเมื่อกี้บอกว่าต้องสม่ำเสมอใช่ไหมใช่ไหมน้องแบงค์ ต้องสม่ำเสมอทำให้เป็นนิสัย นะมันก็จะทำให้พวกเรามี สุข อนามัยที่ดีนะแล้วก็สิ่งที่ดีๆเหล่านี้ก็เอาไปใช้ที่บ้านเราได้ด้วย ที่บ้านกับที่ทำงานเราอยู่ที่ทำงานมากกว่าที่บ้านเนาะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะ ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นณขณะนี้สภาพแวดล้อมของสำนักเราเนี่ย มันไม่ถูกสุขลักษณะ หลายเรื่อง นะ เราจำเป็นจะต้องทำให้พวกเราสะดวกสบายนะคะหนึ่งสอคือสะดวก คือเราจะหยิบอะไรก็ให้มันสามารถหยิบง่าย ไม่ต้องไปแหวกกองที่อยู่บนโต๊ะต่างๆ ว่าฉันวางไว้ตรงไหนน้อแล้วก็นึกไม่ออก มันก็จะหมักหมม ทับถมกันไปเรื่อยๆนะคะ
มองดูทีไรมองดูทีไรก็ไม่เคยชอบเลย ดูมันรกดูมันเลอะดูมันเยอะเปรอะเปอะไม่ค่อยสะอาดตา ก็อยากให้เราก็อยากให้เรามาช่วยกัน คนละนิดคนละนิดคนละหน่อยคนละหน่อยอย่ามัวมาทำเฉยเพียงเรามาช่วยกันร่วมมือทำทำทำและร่วมใจ เธอจะทำจริงๆทำ5 ส.จริงๆหรือเปล่าว้าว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 ทำ5 ส.ต้องเริ่มเลย เริ่มจากสะสางทำแล้วมันสะอาดตา สั่งนิสัยดีทำแล้วมันสะดวกจัง จะหยิบใช้ก็ดี พวกเรามาทำ5 ส.ดีกว่าเหอะ